สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ คลิปนี้ลุงบุญจะมาแนะนำเกี่ยวกับให้น้ำต้นไม้ในกระถางหรือว่าในตะกร้าที่เราปลูกเอาไว้ครับ เกิดเราเดินทางไปไหนครับสัก 3-4 วันต้นไม้ของเราจะได้ไม่เหี่ยวครับนี่ครับ เราต้องเตรียมน้ำใส่ขวดพลาสติกแบบนี้ไว้1 ขวด แล้วก็ หาไม้มาอันนึง มาดูครับมาดูวิธีทำ ลุงบุญจะทำให้ดูครับ นี่ครับอันนี้ ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ทำเรียบร้อยแล้ว มาดูอีกตะกร้านะครับ นี่ครับ ก็ ลุงบุญก็จะใช้ไม้ กดลงไปแล้วก็วนในดิน เจาะเป็นรูไว้ครับ แล้วก็ใช้มือครับปิดปากขวดเอาไว้ คว่ำลง แล้วดันลงไปครับ นี่เพียงเท่านี้ครับ เพียงเท่านี้ น้ำในขวดก็จะค่อยๆซึมลงไป จะค่อยๆซึมลงไปอยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันหากเราเดินทางไป ทำธุระต่างจังหวัดไกลๆต้นไม้ของเราเนี่ยที่ปลูกไว้ในกระถางจะได้ไม่เหี่ยวครับ นี่ครับเป็นวิธีง่ายๆครับ แนะนำเพื่อนๆเอาไว้ครับ นี่ครับ เทคนิคดีๆครับนิดๆแต่ก็ได้ประโยชน์เยอะนี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ลุงบุญก็ มี สาระดีๆเพียงเท่านี้ครับก็ฝาก เพื่อนๆ FC ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามลุงบุญเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงบุญก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ